เช้าวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม เวลา 8 โมงครึ่ง มาดูที่จุดเกิดเหตุใช่ไหม ของต้นเหตุทั้งหมดน้ำทุ่งเกิดจากตรงเนี้ย น้ำทุ่งก็ยังขึ้นอยู่นะ เนี่ย ตราบใดตรงนี้ยังไหลอยู่ น้ำเข้ากับน้ำออกจะทันกันไหมเนี่ย โอ้โห หาปลาด้วย โดยภาพรวมแล้วแม่น้ำยุบเยอะมาก แต่ตรงนี้ยังไหลอยู่ <laughs> ตรงนี้ยังมีน้ำไหลเข้าอยู่นะ มันก็ส่งผลให้น้ำทุ่งยังมีน้ำคงอยู่เรื่อยๆ เติมน้ำทุ่งเรื่อยๆ ทุกวัน ยุบไปเยอะ ตัวแม่น้ำยุบไปเยอะ แต่ตรงนี้ก็ยังไหลอยู่ไง มันยังไม่สนิท